ตอนนี้ OWL SHOP มีเว็บแล้วนะทุกคน แต่ก่อนอื่นก็ต้องเข้าสู่ระบบ หรือว่าใครที่ยังไม่เคยใช้ก็ให้สมัครสมาชิก แล้วก็รีบใส่ทันที ใส่รหัสผ่านของตัวเอง ใส่ไป แล้วก็ใส่รหัสผ่าน และถ้าคุณเคยใช้แล้ว เข้าสู่ระบบพอเข้าสู่ระบบสำเร็จ สามารถไปหาได้รหัสปกติ เติมเกม เติม Robux แบบ Robux gift card ก็มี แต่ว่าตอนนี้เขายังอยู่ในระหว่างการปรับปรุง และยังมีรับฟาร์ม แต่ก่อนอื่นก็ให้ดู สอนทำเมลแดง เพราะถ้าไม่ทำมันก็จะเกิดอะไรขึ้น ก็มีโอกาสที่เราจะโดนแบน ก็รีบใส่ซะอีเมล แถมยังมีอีกอื่นๆอีกมากมาย สามารถมาดูได้เลยนะทุกคน
คุณกำลังตามหาร้านรับฟาร์ม Blox fruit และการกดสุ่มผลถาวรใช่ไหม งั้นต้องนี่เลย OWL SHOP ร้านรับฟาร์ม Blox fruit รับฟาร์ม Anime Fighter และอื่นๆอีกมากมาย และยังมีการกดสุ่มผลถาวรใน map อีกอื่นอีกมากมาย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิป
ดีเลยนะทุกคน OWL SHOP มีกิจกรรมมาใหม่ ฉลองวันคริสต์มาส กติกาง่ายๆ คือกดไลค์เพจติดกดติดตามเพจ แชร์โพสต์สามโพสต์ในกลุ่มต่างๆ เช่น B Blox Fruit King Legacy หรืออย่างอื่น แล้วก็เมนเลขพร้อมหลักฐาน หนึ่งถึงหนึ่งพัน สองรางวัลเท่านั้น แจกวันที่ สามสิบ เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด อย่าลืมไปกดกันนะทุกคน การผจญภัยยังต้องไปต่อ วันนี้มาเจอกับน้องบอมบี้อีกครั้งหนึ่งกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox fruit ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox fruit อี พี นี้จะเป็นยังไงไปดูกัน ก่อนอื่นน้องบอมบี้นั้นก็ได้ปลดล็อก skill สามแล้ว มันก็จะเป็นการพุ่งชน เราก็เลยมาลองดูกัน ซึ่งมันก็เหมือนจะเป็นการตุ้ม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 เลย ไม่รู้จะอธิบายมายังไง ที่เรารู้ก็คือมันโหดใช้ได้เลย ซึ่งตอนนี้เราก็ปลดล็อกครบเป็นที่เรียบร้อย และต่อมาเราก็เลเวล หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า แล้ว แล้วมันก็ใกล้ที่เราจะสามารถย้ายเกาะ และเราก็ได้เอาพวกนี้มันมารวมกัน และเราก็จะได้ฆ่าแบบรวบเดียวทีเดียวเหมือนกับที่ เอฟ ซี เราเคยบอก แล้วก็เลยเอามารวมกัน และก็ต่อมา เราก็ได้รวมกันสุดท้ายเราก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อย และเกาะต่อไปที่เราจะต้องไปก็คือเกาะต้นไม้ ซึ่งเราก็ได้มาเจอเห็นหัวไฮดรานะ เราก็เลยคิดนิดนึง มันเหมือนหัวมังกร แต่มันก็ใช่อะไร มันก็คือมังกรสามหัว แต่เขาอาจจะไม่ได้เรียกกันว่ามังกร ซึ่งอยู่ดีๆ ไอตัวนี้มันคือบอสอะไรวะ แต่ที่รู้ๆคือมันอาจจะเป็นบอส elite ก็ได้ ก็เลยคิดว่าเราจะไปสุ่ม bone ดีไหม แล้วก็พอเราไปสุ่ม bone เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ไปเอ่อคุยกับไอ้บอสซะหน่อย แต่ก่อนอื่นก็ขอมา set spawn point ที่เกาะต้นไม้ก่อนละกัน เราจะเรียกมันว่าเกาะต้นไม้ยักษ์ละกัน แล้วก็รีบ set spawn point เลย เราอยากกะว่าจะไปคุยกับบอส elite ก่อน ซึ่งถ้าน้องมอมบี้พูดอะไรหายๆก็ขออภัยด้วยนะทุกคน คลิปนี้มันยาว เนื้อหามันเยอะ และน้องมอมบี้ก็ได้มาตรงนี้เลย เจอกับคนนี้ก็คุยกันไป มันก็บอกให้เราไปฆ่าเดนเดร ซึ่งความจริงก็ไม่ได้ชื่อแบบนั้นหรอก แล้วก็เลยรีบกลับไปเกาะไฮดราเลย ซึ่งเขาก็จะให้เรา หกสิบ ล้าน อี เอ็กซ์ พี แถมยังให้เงินอีก หมื่นห้าพัน ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ซึ่งเราก็จำได้ดีเลยว่ามันอยู่ตรงไหน เฮ้ย แล้วก็เราก็ลืมที่จะทักทายเพื่อนเก่าอย่างเช่นทิมมี่ด้วย และในที่สุดเราก็มาเจอกับไอเดนเดร แล้วก็เลยได้ต่อยมัน ซึ่งมันก็ใช้ผลแมกมาตื่น ซึ่งมันโคตรเท่เลย น้องมัมมี่คิดว่าจะเอาให้มันตันเลย เอาให้มันตัน ซึ่งวันนี้น้องมัมมี่ก็มีเวลานะ ก็คือเขาหยุดปีใหม่กัน ซึ่งน้องมัมมี่ก็เลยมาหาทิมมี่อีกครั้งหนึ่ง วันนี้วันตายของนายทิมมี่ วันนี้วันตายของเจ้า แล้วก็ได้ใช้ skill สามไปซึ่งมันโหดมาก แต่ในการที่เราจะจัดการทิมมี่ เราไม่ควรที่จะใช้ skill ด้วยซ้ำ และในที่สุดเราก็ฆ่ามันเสร็จ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะ ก็ขออภัยทุกคนกันด้วย วันนี้เราจะฟาร์มยาวๆ เพราะอยากจะให้เลเวลมัน max ก่อนที่เราจะปีใหม่ แล้วก็ตัดมาอีกทีน้องบี้นั้น เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ แล้ว ได้เวลาที่เราจะไปฆ่าตัวต่อไป และในที่สุดน้องบอมบี้นั้นก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ได้เวลาเรารับ quest ต่อไปแล้ว ซึ่ง quest ต่อไปนั่นก็คือ พวกอีกข้างหนึ่งมันจะอยู่ด้านขวามือถ้าเรามองไป ส่วนไอ้พวก quest แรกมันจะอยู่ด้านซ้ายมือ ซึ่งมันก็จะอยู่แถวๆนี้เลย เราจะไปกัน ซึ่งเราก็ได้มาถึง มันจะเป็นชื่อแบบ Marine Land Admiral ซึ่งมันก็ไม่ใช่บอสหรอกนะ ซึ่งบอสตรงนี้มันก็จะอยู่ข้างบนต้นไม้ แล้วเราก็เลยเอามันมารวบกัน แต่น้องมี่ไม่ค่อยจะชอบไอ้พวกเจ้า เอ็น พี ซี มอนอะไรแบบนี้เลยอ่ะ ดูสิมันสาด skill ใส่เรา มันอะไรกันนักกันหนาวะ มันก็เลยสาด skill ใส่เราแบบเลือดเราเกือบจะหายไปครึ่งหลอด ก็อยากจะเอามารวมกันน่ะ แต่รู้ว่ามันรวมกันไม่ได้ อืม ถ้าเราเอามารวมกันแล้วก็เกือบตายพอดี ต่อให้มันไหวสุดท้ายเราก็จะตายอยู่ดี เราจะต้องอยู่ห่างๆมันซะหน่อย ซึ่งมันก็ใช้ได้แต่ยังไงเราก็โดน skill มัน ซึ่ง skill มันโคตรน่ารำคาญ แล้วก็เลยจะเอามันมารวมกัน แต่ก็คิดไปสักพักว่าจะเอามารวมกันดีไหม ซึ่งเราจะต้องฟาร์มไอ้พวกนี้ไปจนถึงเลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็จะสามารถที่จะไปฆ่าบอสได้ แล้วก็เลยใส่ skill ทุก skill เอาไปฆ่ามันเลย ซึ่งเราก็ได้ใส่ skill ไป ใส่ skill ไปเรื่อยๆเลย ซึ่งมันก็ใส่ skill มาใส่เราเรื่อยๆเหมือนกัน ซึ่งไม่ค่อยจะชอบมันเลย แล้วก็โดน skill มันไปยับเลย แต่ในที่สุดเราก็ฆ่ามันได้ แล้วก็คิดว่าเราไม่รวบแล้วดีกว่า ดูสิ เลือดเราเกือบตาย ขนาดมีฮาคิสังเกตมันยังสามารถที่จะฆ่าพวกเราได้เลย ซึ่งมันทำลายฮาคิสังเกตเราได้ไวมาก แถมแค่หนึ่ง skill ก็สามารถทำลายได้แล้ว แล้วก็เลยลองจะอยู่ห่างๆ แล้วก็ฆ่ามันทีเดียวเลย แล้วเราต้องรีบฆ่ามันด้วย ไม่งั้นมันจะสาด skill ใส่เรา ซึ่งตอนนี้มันก็หายไปครึ่งหลอดเลย เลือดของน้องมอมมี่นะ ซึ่งน้องมอมมี่ก็ได้มาฟาร์มต่อ แล้วเราก็จะเหลือตัวสุดท้ายแต่เอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นวะ มัน bug หรือเปล่า ซึ่งน้องมอมมี่ก็ไม่รู้อะนะ แต่น้องมอมมี่ก็เลยมาฆ่าตัวต่อไปเลย ซึ่งมันตอนนี้เราก็ใกล้จะฆ่ามันเสร็จแล้ว ส่วนเราก็ไม่ควรที่จะรอมัน เห็นไหมมันสาด skill ใส่เราอีกแล้ว น่าเบื่อจริงๆอะพวกนี้ แถมน่ารำคาญด้วย แล้วก็ตัดมาอีกที เราไปสุ่มโบสดีกว่า สุ่มครั้งแรกไม่เป็นไรได้เงิน สุ่มครั้งที่สองมาไม่เป็นไรได้ fragment ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ สี่ร้อย ที่ความจริงก็มี ห้าร้อย เลยนะ แต่สุ่มไปอีกสองรอบ แล้วก็สุ่มมาอีกที ไม่เป็นไรได้ fragment แต่ขอ อี เอ็กซ์ พี คูณสองมาสักหนึ่งอันก็คงจะดีนะ และแทนที่เราจะเอา เรากำลังจะไปเอา Warrior Helmet แต่สุดท้าย มันก็ได้ Bear Ear มา ซึ่งมันก็เหมือนจะเป็นหมวกชิ้นใหม่สำหรับน้องบอมบี้กันเลยทีเดียว ซึ่งเราก็สุ่มไปเหลืออีกแค่ไม่กี่อันแล้ว นี่เรายังไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองเลยเหรอเนี่ย สุ่มมาอีกที นี่คือรอบสุดท้าย สุ่มมา แล้วก็ได้เงินเหมือนเดิม โลกสามอะไรจะได้เงินขนาดนี้ แล้วก็เลยลองมาใส่ดู ซึ่งมันก็เท่อยู่นะ แต่มันไม่เหมาะสำหรับหัวน้องมอมบี้เลย แต่ก็ช่างมันไปเถอะ ใส่ๆไป ซึ่งมันจะบวก อ่า stamina เราด้วย ซึ่งน้องมอมบี้ก็รู้แล้วว่าทำไมเราฆ่ามันไม่โดน เพราะไอ้นี่มันคือคอมมานโด แต่ไม่รู้มันจะใช่ bug หรือเปล่า ตอนนี้น้องมอมบี้ก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เป็นที่เรียบร้อย แต่น้องมอมบี้นั้นก็จะไป ไปเกาะ เกาะเต่านั่นเอง เราไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่รู้ๆคือเราอยากจะไปเปลี่ยนมากเลย แล้วเราอยากจะไปสัมผัสหมัด superhuman อีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้สัมผัสเยอะเลย แต่ตอนนี้เราก็เริ่มชินแล้ว แล้วก็เดินมาดูบ้านเมืองอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า quest ต่อไปที่เราอาจจะต้องมารับที่นี่ ซึ่งเราก็เลยเดินมาดูกันเรื่อยๆเลย ซึ่งเราก็ได้เจอกับผู้คนมากมาย แถมยังเจอคนหล่อเท่ติดผนัง แล้วก็เลยมาดูซุ่มผลได้ผลช็อป แล้วก็ลองมาคุย แล้วก็มาดูมีผล dark ด้วย อืม เฮ้ย นี่มันมีผล shadow แต่เงินเราไม่พอ เฮ้ย
อะไรจะดวงดีขนาดนี้ แต่ตอนนี้เราก็ไม่สามารถใช้ portal ได้ หรือเป็นประตูวาร์ป ซึ่ง เอฟ ซี เขาก็บอกว่าเราต้องฆ่าบอสแอดมินก่อน แต่น้องบอบบี้ก็ยังไม่รู้หรอกนะว่ามันฆ่ายังไง ที่รู้ๆคือเราอาจจะต้องมีฮาคิสี legendary ซึ่งเราเลยมาคุยกับไอ้พวกนี้ มันบอกว่าเราต้องเลเวล หนึ่งพันเก้าร้อย ซึ่ง อืม ตรงไหนคือเลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า กันนะ เพราะเราจะต้องฟาร์มกับไอ้พวกบอสไปเรื่อยๆ ในที่สุดเราก็มาเจอ แล้วก็เลย reset เพื่อที่จะไปฟาร์มต่ออย่างมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วสุดท้ายแล้วก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ได้เวลาแล้วที่เราจะไปจัดการบอส ซึ่งน้องบอบบี้ก็ไม่รู้นะว่าบอสมันน่ะอยู่ทางไหน แต่ที่รู้ๆมันต้องอยู่บนต้นไม้แน่นอน เพราะมันไม่มีทางไหนแล้ว ถ้ามีต้นไม้มาประดับโมเดลอย่างเดียวก็คงไม่ใช่ มันต้องอยู่ข้างบนแน่นอน น้องบอบบี้ก็เลยจะลองไปหาดู แล้วก็จำทางนี้ได้อยู่ เหมือนน้องบอบบี้จะใช้ฮาคิสังเกตแล้วเหมือนจะเจอตรงนี้ด้วย แล้วก็เลยลองขึ้นไป แล้วก็เจอจริงๆด้วย ซึ่งเราก็นึกว่าตรงก้อนหินนี้เป็นประตู สุดท้ายมันไม่ใช่ น้องบอบบี้ก็เลยต้องหาทางเข้า ซึ่งมันก็ไม่ใช่ตรงนี้ แถมเรายังเจอใครไม่รู้ เหมือนจะเป็นคนที่เอาไว้เพิ่ม เอ่อ สมาชิกในแคลน ซึ่งเราก็ได้มาเดินดูอีกครั้งหนึ่ง ต้นไม้ก็ใหญ่ใช้ได้ และในที่สุดเราก็มาเจอกับบอสแอดมิน เอ้ยไม่ใช่ มึนๆนะเนี่ย มันก็คือบอสกิโลนั่นเอง ซึ่งเราก็จะต้องฆ่าไอ้บอสกิโลที่มีน้ำหนักเยอะมาก เพราะมันใช้ผลกิโลยังไงล่ะ แล้วก็เลย ควรมันไปเรื่อยๆเลย แถมเรายังสาด skill ทุก skill ที่มี และก็เปิดฮาคิสังเกตเพื่อหลบการที่มันจะทำร้ายเรา แล้วอยู่ดีๆมันก็ตกดินไปแถมมันกลับขึ้นมา แล้วก็เลยเตะมันไปต่อ ซึ่งมันก็ใช้ skill อะไรไม่รู้เยอะๆใส่เราหมดเลย ซึ่งมันก็อึดใช้ได้เลยแหละ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรน้องบอบบี้ได้หรอก เพราะน้องบอบบี้นั้นเก่งเกินไป แล้วก็ได้เตะ เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็ได้ข่วนมัน ซึ่งเราก็ข่วนมันไปเรื่อยๆ แต่เรา มันก็ติดแงกตรงนี้เฉยเลย แต่อยู่ดี มันก็ปล่อย skill ใส่เรา ซึ่งเราไม่ยอมแน่นอน เราจะต้องเอาคืนมัน ซึ่งตอนนี้มันก็ใกล้ตายแล้ว น้องบอบบี้ก็สาด skill ทั้งหมด และในที่สุด ในที่สุด ในที่สุด และในที่สุด ในที่สุด ในที่สุด เอามันยังไม่ตายอีกแล้วเนี่ย และในที่สุดเราก็ฆ่ามันมาได้ ได้ตั้งสี่หมื่น ค่าหัวเลย จากการฆ่าบอส ซึ่งก็เยอะอยู่ ตอนนี้เราก็ต้องไปฟาร์มต่อ ซึ่งตอนนี้เราก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเราก็มี bone เยอะพอสมควร อยากจะไปสุ่มบ้าง เพราะเรายังไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองมาเลย อี พี นี้ เราก็เลยจะไปสุ่ม bone ซะหน่อย
แต่เราก็ยังไม่คิดว่าเราจะไปรับ quest Elite Boss เพราะตอนนี้เลเวลเราก็ห้าสิบแปดเอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้ อี พี ที่เราจะได้ก็คือห้า ห้าสิบแปดล้าน ซึ่งหกสิบล้านก็ได้อยู่ แต่ก็ไม่ค่อยที่จะอยากได้อะไรมากนะ เพราะไม่ได้อยากจะไปตามหาอะไรมาก เพราะอยากจะฟาร์มเวลยาวๆเลย แล้วก็เลยมาตรงนี้ เพื่อที่จะมาหาหมัด superhuman นั่นเอง ซึ่งน้องบอมบี้ก็จะมาหาหมัด superhuman แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหน แล้วก็เลยมาดู ก็เงียบแป๊บหนึ่งนะทุกคน ตัดมาอีกที น้องบอมบี้ก็ได้มาเจอกันแล้ว เจอกับไอ้พวกนี้ไง ซึ่ง น้องบอมบี้ก็หาไปเรื่อยๆ แต่เหมือนเราจะเจอแล้ว เหมือนเขาจะอยู่ตรงนี้ และนี่ก็คือ พวกที่เราจะมาซื้อ อย่างเช่นขาดำ วี สอง หรืออะไรงี้ แถมยังเจอ portal ด้วย ซึ่งเมื่อกี้ที่น้องบอมบี้หายก็ไปชาร์จแบตมานะทุกคนขออภัยด้วย ลืม แล้วก็เลยจะมาเลินเลยละกัน เรียนรู้วิชานี้ ซึ่ง เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนโหดกว่ากัน เราก็เลยมาทดสอบดู ซึ่งมันเราก็ได้เตะเตะเตะแล้วก็เตะ ซึ่งมันก็โหดใช้ได้เลย อืม แต่ว่ามันก็รู้สึกช้ากว่าอีกซะด้วย แล้วก็เลยจะมาคุยกับไอเสือนี่หรือ Mad Scientist แต่สุดท้ายมันกลับให้ วี หนึ่ง เรามา ซึ่งถ้าเราจะได้ วี สอง นั่นก็คือ เราจะต้องไปเกาะเต่าแล้วก็ต้องไปคุย ซึ่งน้องบอบบี้ก็ไม่อยากเสียเวลาอะไรมากก็เลยมา ซื้อ superhuman ในราคาศูนย์บาท แล้วก็จะไปฟาร์ม mastery เพราะตอนนี้ mastery ของเอ่อหมัดซุปของเรานั้นมีน้อยมากเลย มุ่งหน้าไปกัน ซึ่งลืมไปเลย ว่าเราจะมาทำอะไร มาสุ่ม bone ไง ตอนนี้น้องบี้มี bone ประมาณสามร้อยแล้วมั้ง ไปงั้นไปสุ่ม bone กันเลย ตัดไปอีกที แล้วก็จะมาสุ่ม bone ครั้งแรก เราได้เงินอีกแล้ว ได้เงินอีกแล้วเหรอ มาสุ่มอีกทีแล้วก็ได้เงิน สุ่มอีกครั้งหนึ่งเราได้ fragment แล้วเราก็เหลืออีกประมาณสามรอบ แล้วก็ได้ fragment เหมือนเดิม แล้วก็สุ่ม fragment อะไรอีกเนี่ย ไม่ได้ต้องการ และในที่สุดเราก็ได้ Halo S อะไรไม่รู้นะทุกคน ซึ่งมันเหมือนจะเป็นที่เรียกบอสเคียว แต่น้องบอมบี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าบอสเคียวมันอยู่ตรงไหนแถมมันต้องใช้หลายๆคนที่จะลงด้วย แล้วก็เลยคิดว่า เราควรที่จะเอายังไงกับมันดี drop ก็ไม่ได้อ๋อกินก็ไม่ดี เดี๋ยวเราจะลุกเป็นไฟ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง งั้นเออเอาไปเกิดละกัน และเซิร์ฟบีนี้ก็ไม่มีใครอยู่ด้วย นึกว่า เอฟ ซี เขาจะเข้ามาซะงั้น เราก็เลยจะเอาไปวาง แต่หาที่วางไม่เจอ และในที่สุดเราก็เจอ ก็เลยวางซะเลย แล้วมันก็มีข้อความปรากฏว่า An unknown being has entered this world แต่เดือน้องมัมมี่ไม่รู้ก็กลับไปฟาร์มต่อเถอะ เสียใจมากเลย แค่บอสเคียวยังไม่ได้ฆ่า และก็ยังไม่ได้ อี พี คูณสองด้วย ในที่สุดน้องมัมมี่นั้นก็ได้เลเวลครบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ในเวลาแรกที่เราจะไปฟาร์มเกาะเตา แล้วก็ขออนุญาตที่จะคูณสองคลิปหน่อย ไม่งั้นมันจะยาวเกินไป แล้วก็เลยรีบมุ่งหน้าไป เกาะเต่ายังไงล่ะ ซึ่งเราก็มุ่งหน้าไปได้อย่างไวเพราะเราคูณสอง ซึ่งมันก็วาร์ปกลับมาบ้างก็มีหัวร้อนบ้าง แต่ก็ไม่ได้หัวร้อนอะไรขนาดนั้น แล้วสุดท้ายเราก็จะมาเกาะเต่าได้ เราเลยใส่ skill ทุก skill ที่มันสามารถพุ่งไปได้ เพราะตอนนี้น้องบอบบี้อยากจะมาเกาะนี้มาก เพราะน้องบอบบี้นั้นอยากจะได้อิเล็กโต วี สอง คืน ซึ่งเราก็ได้มาคุยเลย แต่ตอนนี้เราขอยังไม่คุย อยากจะไปเปลี่ยนหมัดอิเล็กโต วี สอง ซะก่อน แต่ก่อนอื่นน้องบอบบี้ก็ได้มาในแมนชั่น แล้วก็จะไปสุ่มผลซะหน่อย แล้วผลที่เราได้ก็คือ ผลสไป นี่มันผลหนามนะเนี่ย แล้วก็มาดูว่ามีผลอะไรเกิดบ้าง มีผลทราย แต่เฮ้ย นี่มันมีผลพระด้วย ก็เลยแค่ไป แล้วจะเอาไปลงละกัน แต่มันก็ไม่ใช่ผลมังกรหรือว่าผล เอ่อ กาวิตี้ หรืออะไรอย่างอื่นที่มันดีๆนะ ซึ่งเราก็ได้ตัดมาอีกที แต่ก็ลืมไปเลย เราไม่ได้เปิดแถบหน้าจอนั้นไว้ อะไรกันวะเนี่ย แล้วก็เลยจะไปเปลี่ยนซะหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน พูดมาซะยาวเลย ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องบอบบี้กันด้วย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย เย้ ได้เล็กโตมาแล้ว